โคตรเละ โคตรเละเลยคันนี้ ภายในโคตรเละ เพราะว่าฝนตกมีขี้ตม เขาใส่เกิบเหยียบขี้ตมขึ้นรถเซตุงเล่งอยู่ตอนนี้ มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างให้นะกับไททันปี 2023 หล่อๆ แบบพี่สี่ประตู ทรงสปอร์ตหล่อแฮง สปอร์ตี้คอนเซปต์นี่ อ้าว นี่ ข้างในที่ข่อยว่าเละ เละบอ
อืม
เออหมุนอยู่ เดี๋ยวจัดการให้ซักให้เฮ็ดสปาให้หอมฉุยนะ เม็ดอาร์ตเดิมๆ สวยๆ เกียร์ 5 สปีด อุ้ย สวยแฮงคันนี้ มาเอาเลย สี่ประตูหล่อๆ แบรนด์รองราคาถูกๆ อุ้ย สวยแฮงคันนี้
อืม
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
หล่อดีเนาะ
คือหมุนแท้เนาะ สีเทาเมทัลลิกนะคันนี้บ่แม่นสีดำนะ เบิ่งดีๆ คันนี้ไมล์แท้นะ เลขไมล์ 20,000 กิโลเพียเลขไมล์ 20,000 กิโล ไมล์แท้ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปเลย เอาบ่เอา เอา กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ไปดึงคือกันป่ะเนาะ เออกันละ
อันล่างอีหละ
ได้นะ
มา
อ๋อทำไมเขาไปเปิดถังน้ำมัน อ้าว มา สวยๆ หน้าหล่อมากคันนี้อึ๊บฝากระโปรงเดิมร่องแก้มเดิมระบบเบรก ABS ขั้นหนาเดิมๆ โอ้ย สวยแฮงคันนี้พี่น้องมาเอารถ เดี๋ยวจัดการให้ที่ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มาเลย ฟรีทุกค่าดำเนินการ ได้สี่ประตูหล่อๆแบบนี้ไปเลยทรงสปอร์ตเลขไมล์แท้แค่ 20,000 โลมีคันเดียวนะคันนี้ อยากได้รีบเลยทักแชทหาน้องเหมยได้เลย แล้วก็ฝากติดตามช่องเหมยไม่ใช่หมวยไว้ด้วย เดี๋ยวหารถสวยๆจังสีมาให้เบิ่งอีกจ้า